อันนี้ทางสวที่โดนเขาก็ตั้งข้อสังเกตมาด้วย
ครับ
ว่าเอ๊ะตอนที่ออกสื่อนี่มันดูใหญ่โตเหลือเกินทำไมพอแจ้งข้อหามาจริงๆมันไม่เห็นมี
ครับ
ครับ
นะครับเราก็เลยไปสกัดดูว่าแต่ละข้อหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ไปพบ มีอยู่2ข้อหาหลักนะครับแต่ 3มาตราก็คือมาตรา70ประกอบ36อันนี้เป็นเรื่องของการเหมือนกับการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการในการแนะนำตัวเท่านั้นเองนะเนี่ยดูข้อหามันก็ดูเบาๆ
ครับ อืม
มันเบาเลยนะมันเบาเลยนะ
ใช่ไหมครับ ส่วน62เนี่ยเป็นข้อหาเกี่ยวกับ พูดถึงการทุจริตนะครับหลังจากประกาศรับรองไปแล้วแล้วพบหลักฐานควรเชื่อได้ว่ามีการทุจริตทำ
อ่า
ครับ
ให้การเลือกสวเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่มันลอยๆไง
เออ
ทำไมมันไม่มีมาตรา77
ครับอันนี้สงสัยว่าเอ๊ะไอตอนเรียกเนี่ยบอกแค่ไอ้สองอันนี้คือจริงๆมันเป็นประกอบกันนะแต่มันคือ2 ข้อหา77อันนี้ที่ไม่นั่นเพราะแต่นี่ก็ออกจากคณะกรรมการร่วมระหว่างกกต.กับ
ครับ ครับ ครับ
DSI
ใช่
ครับ
ในชุดที่ 26แต่ก็เอ๊ะหรือพอไปปุ๊บไปแจ้งเพิ่มได้ไหมพี่ก๊อฟคือตอนแรกเบาๆท่านไม่มีอะไร
ครับ ครับ
พอมานั่งด้วยกันอ๋อมี77เพิ่มนะครับแบบนี้ได้ไหม
ครับ ก็ได้ถ้าเรามองในแง่ดี
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้เราไปมองในแง่การเมืองเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะ ตอนที่เสนอข่าวเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาหมายไปติดที่บ้าน มีสื่อตามไปถ่ายไงเขาก็เสียหายไปเยอะใช่ไหมแล้ว
อืม
ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องเส้นเงินอะไรต่างๆมันก็แปลกว่าทำไมเขาถ้าเขาพร้อมขนาดนั้น
ครับ
นะหลักฐานชัดมีการ เหมือนกับเผยแพร่คำให้การอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยมีเส้นทางเงินโยงไปถึงนักการเมืองจะยุบพรรคกันแล้วนะ
ครับ
คือถ้าจะยุบพรรคเนี่ยมันต้องมีเส้นทางเงินถูกไหม
ใช่
ทำไมไม่ ระบุไปในข้อหาเลย
คือ ว่าไงถ้ามันชัดขนาดนี้ถ้าท่านจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ถ้าท่านบอกท่านมีหลักฐานขนาดนี้ไม่ต้องเรียกไปรอแจ้ง
ครับ ครับ ครับ
เออ
มันควรแจ้งไปในไอตัวเอกสารนั่นเลย
ใช่ ครับทีนี้ตอนถ้าจะอย่างจำกันได้ว่า Nation TV ของเราเนี่ยเป็นสื่อแรกที่เราได้ข้อมูลนี้มาตั้งแต่คืนวันที่8จำได้ไหมครับวันที่8พฤษภาเนี่ยเป็นวันที่แพทยสภามีมตินะฮะตอนกลางวันฝ่ายคุณทักษิณดูเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำแต่พอตกกลางคืนมี
ครับ ครับ ปุ๊บ
อืม
การไปออกหมาย
ครับ
นะฮะสววันนั้นเนี่ยผมก็ได้คุยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยนะเขาก็พูดทำนองว่าโอ้โหใน เอกสารนี่ชัดเจน
ครับ
ข้อหาชัดบรรยายเป๊ะๆเส้นทางเงินไปไหนไปไหน
เออ เออ
ดิ้นไม่หลุด
ครับ
มันก็ไม่หลุดจริงฮะ
แต่นั่นคือล็อตแรก แล้วล็อตแรกกับล็อต3นี่มันเหมือนกันไหมฮะหนังสือ
เพราะว่า
ก็ผมก็พยายามเช็คไปว่าเอ๊ะคนที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็เป็นสวเนี่ยนะครับ
อืม
พี่ได้เช็คของคนอื่นหรือเปล่าของพี่เบาหรือเปล่า
เออ
คือเอกสารทุกฉบับเขียนไม่เหมือนกันหรือเปล่าอาจจะเรียกว่าคนละขั้นคนละตอนคนละ
เออ
ครับ
ความผิดไง
เขาก็บอกว่าไปเช็คหลายคนแล้วก็ตามนี้แหละ
เหมือนกัน
อ้าว
แต่ก็ไม่ถึงกับทุกคนนะแต่เขา
หลักๆ
ครับ
บอกว่าถามคนนั้นคนนี้เขาก็งงกันหมดว่าทำไมไม่มี
แต่ที่น่าสนใจคือล็อต 2 เพราะว่าล็อต2เนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งเลยไม่ใช่สวในชุดปัจจุบันแต่เป็นคนที่เอาละมีความสัมพันธ์ทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ฮะ
คำถามคือเรายังไม่เห็นตัวหนังสือของล็อต2เนาะ
ใช่ครับ
ว่าข้อหาที่เขาโดนเนี่ยที่บอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเขาเนี่ย
เออ
ครับ
มันไปพัวพันเกี่ยวเรื่องเงินด้วยไหม
ครับ
คือถ้าพัวพันเนี่ยบางทีเราเห็นเลยว่าเขา
ครับ
grouping
ครับ
อ๋อ
แยกกลุ่มกันว่า
จัดกลุ่มจัดกลุ่ม
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้อย่างไร
ครับทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราได้เตรียมกราฟิกที่เป็นข้อกฎหมายไว้หรือเปล่านะครับทีนี้มันจะมีอย่างนี้ครับก็คือว่า
ฮะ
มาตรา 77 เนี่ยมันไปโยงเรื่องฟอกเงินด้วยนะครับ
ครับ
ฮะ
ทีนี้มันก็จะไปสอดรับกับสิ่งที่ DSI เขาประกาศไว้ตลอดนะว่าเขาพร้อมจะออกหมายเรียกหรือหมายจับเนี่ยคดีฟอกเงินอั้งยี่ถูกไหมฮะทีนี้พอมันไม่มีมาตรา
ครับ
77 ในข้อกล่าวหาเนี่ย ไม่ว่าจะไปกล่าวหาสวหรือกล่าวหานักการเมืองนะ
ครับ
คืออาจจะบอกว่าจะไปแจ้งเฉพาะกลุ่มนักการเมืองหรือพรรคการเมืองหรือเปล่าแต่มันต้องเชื่อมโยงกับคนที่ เป็นสวด้วยครับมันถึงจะมีการรับจ่ายถูกไหมครับ
ครับ คือเส้นเงินมันมามันไม่มาไม่ได้เพราะ
ครับ
DSI บอกว่าเป็นอั้งยี่ซ่องโจรมีการฟอกเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะบอกขออภัยว่าถ้าจะมีการทุจริตมีการฮั้วกันจริงๆมันต้องมีเส้นเงินไปถึงขบวนการที่ไปเลือกด้วย
ครับ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยเราถอดสาระสำคัญมานะตัวสีขาวนี่
ครับ
ถ่ายมาจากตัวกฎหมายจริงๆ
ฮะ
ครับ
แล้วตัวที่เป็นกราฟิกเนี่ยเราเขียนสรุปออกมา
ครับ
มันจะมีวิธีการที่กระทำความผิดใช่ไหมครับให้หรือสัญญาว่าจะให้
ครับ
ครับ
ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดถูกไหมครับจัด
มหรสพ
มหรสพอะไรพวกนี้นะฮะหรือจัดเลี้ยง
อ่า
ครับ
คือจัดมหรสพจัดเลี้ยงอะไรแบบนี้มันจะไม่โยงกับวรรคสองวรรคที่โยงกับวรรคสองคือวรรคหนึ่งเนี่ยก็คือต้องให้
อ๋อ ครับ
หรือสัญญาว่าจะให้
อืม
ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดฉะนั้นมันต้องมีเส้นทางเงินตรงนี้
ครับ
อ่า
คือต้องมีผู้ให้และผู้รับ
อ๋อ ครับ
คือถ้าเผื่อคุณให้อย่างเดียวแล้วไม่มีใครรับมันก็ไม่น่าจะผิดถูกไหมฮะ
เออ มัน ไม่น่าจะเกิดล่ะครับงานเนี้ย
คือต้องเข้าข่ายความผิดนี้ก่อนว่าให้
ครับ
เออ
หรือสัญญาว่าจะให้ไหม
ครับ
ครับ
แล้วมีคนรับหรือเปล่า อ่า
รับแล้วไปเกิดผล
ครับ
ที่ทำให้การเลือกเนี่ยไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
ครับ
นะซึ่งเขาก็จะมีวิธีการบอกหรือพฤติการบอกนะว่ามีทั้ง ให้ไปเลือก
ครับ
หรือไม่ให้เลือก
ให้ไปแล้วคุณอย่าไปเลือกเขานะคนอื่นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนนี้
ก็มีด้วย
มีด้วยใช่ไหม
มี
เออ
สมัครหรือถอนการสมัครทีนี้มันก็จะไปโยงว่าที่เขาเรียกกลุ่มพลีชีพอะไรพวกนี้
ครับ
ครับ
ถ้ามีเส้นทางเงินแล้วโดนหมด
อืม
แต่พอมันไม่มีข้อหานี้มันก็เลยเอ๊ะ เราก็เลยดูแปลกๆใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเอ๊ะต่อรองกันได้แล้วหรือเปล่ามันคิดทางการเมืองต่อไง
ครับ อ๋อ
อ่า
คือ
ถูกไหม
เอาแค่ว่าตรงพลีชีพที่พี่กอฟพูดเมื่อกี้
ครับ
ถ้าบอกว่าคือหลายคนสงสัยว่าเอ้าคุณสมัครลงสวแต่คุณยังไม่เลือกตัวเองเลยคุณไม่มั่นใจในคุณความดีตัวเองหรอ
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาบอกผมไม่มั่นใจผมเลยไม่เลือกถ้าตามข้อกล่าวหาที่แจ้งมา
ครับ
ก็ไม่อะไรนี่
เออผมอยากมาเป็น voter อย่างเดียว
เพราะว่า มันไม่มีข้อ 77 แต่คนนี้จะมีผิดแบบหนักทันทีเลยถ้ามีเส้นเงินแต่ถ้าเป็นเส้นเงินมันต้องมีมาตรา77ไปถึงเขาด้วย
ครับใช่ ครับ ใช่ใช่
แล้วมาตรา77คุณผู้ชมดูโทษนะฮะ
ครับ
1 ถึง 10 ปีนะฮะ
อ่า
ปรับ 20,000 ถึง 200,000 นะฮะเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ครับ 20 ปี
20 ปีโทษหนัก
ครับ
แต่ข้อหาอีกข้อหาหนึ่งที่เขาแจ้งอยู่ในข้อกล่าวหาเนี่ยคือ มาตรา 70 ประกอบ 36 เนี่ย
ครับ
ครับ
โทษจำคุกแค่1 ปี
1 ปี
อ๋อ
เป็นลหุโทษนะ
อ่า
ฮะ
แล้วก็ เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยรู้สึกจะแค่5 ปี
ครับ
อืม
มันต่างกันเยอะ
ใช่ มันน้อยมาก
ใช่
ใช่ไหมฮะมันก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันก็เมื่อกี้เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ข้อกล่าวหาโดยรวมเนี่ย
เลย ครับ
น้ำหนักลดลงหรือเปล่า
ครับ
อ่า
นะครับและอย่างที่บอกไว้ฮะคือมันมีวรรคสอง
ครับ
วรรคสองนี่ก็สำคัญ
อืม
ก็คือบอกว่ามาตรา 77 เนี่ยถ้าเผื่อมีการให้มีเส้นทางเงินอะไรเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่คือถ้ากกต.บอกว่าผิด
ครับ
ครับ
มันจะนำไปสู่การดำเนินคดีฟอกเงินเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้มันมีห้อยติ่งปิงนิดนึงว่าให้กกต.เนี่ยส่งเรื่องไปให้ปปง.ดำเนินการ
อะ
อ๋อถึงจะไปเช็คได้เรื่องของการฟอกเงินปปง
ครับ
เดี๋ยวนะถ้าตอนนี้กกต.กับ DSI
ครับ
เออ
แล้วหน่วยงานที่เหมือนอยากจะไม่ใช่อยากจะหน่วยงานที่ขยับเยอะๆเลยฟอกเงินคือ DSI
DSI
DI
แต่ปรากฏถ้ามีอีกปุ๊บอ้าว
ครับ
มีปปง.เข้ามาอันทีเนี้ยฮะคนที่เล่นในเกมนี้จะเยอะขึ้น
นี่ไง
มันก็จะมีการจำหน่ายจ่ายแจกสิพี่ก๊อฟ
ครับมันก็มองได้สองมุม
ครับ
ก็คือว่า มันจะต้องทำตามขั้นตอนนี้แต่ที่ผ่านมาเหมือน
ครับ
DSI ทำข้ามขั้นตอนหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ผมก็เพิ่งคุยกับ นักกฎหมายที่เป็นอัยการนะครับที่เขาทำงานกับองค์กรอิสระเขาบอกว่าโอเคมันก็อาจจะมองในทางการเมืองได้ว่าอันนี้นี่มีการสมยอมกันหรือเปล่านะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในฐานะที่กกต.เขาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อมันยังมีข้อโต้แย้งอยู่ว่ามันเป็นอำนาจของใครเนี่ยเขาไม่กล้าใส่ไป
อืม อ๋อ
อ๋อ
เขาไม่กล้าใส่ไปเพราะว่าเขาต้องปกป้องกันตัวเองเพราะไม่งั้นมันฟ้องกลับได้ตอนนี้จะเห็นว่าสวกลุ่มที่โดนเนี่ยเขาเข้าไปฟ้องหมดแล้วนะฮะ
ครับ ครับ เริ่มแล้วก็เริ่มแล้ว
จะเห็นว่าตอนนี้การส่งหมายที่เราเรียกหมายเรียกเนี่ย
ครับ
ในล็อต3เนี่ยไม่มี สื่อไปแล้วนะไม่มีไปติดหน้าบ้านแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าโดนดักไว้
โดน
โดนไปเรียบร้อย
แล้วไง
แล้วไงใช่ไหมฮะ
แล้ว
เออ
อันนี้ก็เหมือนกันก็อาจจะมีการ ถ้าเผื่อไปรับมาแล้วข้อกล่าวหามันยังไม่ชัดเจนจะโดนฟ้องหรือเปล่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือเปล่าเขาก็เลยสกัดไว้ก่อนอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ ฮะ
กฎหมายไม่เขียนไม่ชัดเลยว่าต้องส่งปปง.ไม่ได้ส่ง
ครับ
เออ
DSI นะ
แล้วอย่างเงี้ยย้อนกลับไปก่อนนะก่อนที่ว่ากกต.จะสรุปว่าผิดไหมมีเส้นทางการเงินไปส่งปปง.ไหม
ครับ ครับ
ถ้ามาตรา 77 ก็ยังไม่มีในตัวเอกสารที่ส่งไป
ครับ
แต่หรือถ้าเกิดต่อให้มีฟอกเงินก็ไปที่ปปง.ตอนนี้ DSI ในกระบวนการนี้ยังมีความสำคัญอยู่ไหม
เออ
ครับ
แต่คนใน DSI ก็บอกยังไงก็เดินหน้าต่อเสียงมันอ่อนลงหรือเปล่าพี่ก๊อฟ
นี่ไงแล้วก็ <laughs> คือในคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนคณะที่26เนี่ย
ครับ
ประธานเนี่ยคือรองเลขาธิการกกต.
กกต.
และมีผู้เข้าไปร่วมเนี่ยก็คือมีทั้งกกต. DSI และน่าจะมีปปง.อยู่คนหนึ่งนะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าพอกฎหมายเขียนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยย้อนกลับไปว่าแล้วที่ DSI เขาไปขยับตั้งแต่แรกไปรับเป็นคดีพิเศษฟอกเงินอ้างยี่ไว้ก่อนเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า
ครับ
แล้ว DSI ก็บอกว่าไม่ผมดูตามพระราชบัญญัติคดีพิเศษก็
ครับ
ครับ
ดูจากตัวตั้งต้นของกฎหมายตัวเองแต่อัน
ครับ
เออ
เนี้ยที่เราพูดว่าเป็นเรื่องฟอกเงินและห้อยติ่งว่าให้ส่งให้ปปงเนี่ยเป็นกฎหมายของกกต
ครับ ใช่
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของกกต
ครับ ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปอีกว่า
ครับ
ถ้าเผื่อคุณจะบอกว่าความผิดนี้เป็นฟอกเงินคุณต้องสัญญาว่าจะให้ก่อนไง
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นมาตรา 77 วรรคหนึ่งต้องผิดก่อน
อืม
ครับ
ในวรรคสองเนี่ยใช้คำอย่างนี้นะครับว่า เมื่อมีความผิดเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะก็ถึงจะกกต.ก็จะส่งเรื่องไปยังปปง.
อ่า
โอ้โฮ
เป็นความผิดมูลฐานของฟอกเงินคือมันต้องผิดก่อนหรือเปล่าอัน
อืม ใช่
ครับ
นี้เป็นการตีความกฎหมายนะ
อืม
มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เขากำลังจะ ถอยกันคนละก้าวหรือเปล่า
โอ้โฮอันนี้
โอ้แต่ตอนนี้ DSI ก็น่าจะหนาวๆอยู่นะ
ถ้าถอยนะ
ฮะ
มวยล้มต้มคนไทยเลยนะ
ต้มคนไทยเลย
เพราะว่าหลายคนเนี่ยผมเวลาอ่านข่าวเราอ่านข่าวเนี้ยท่านผู้ชมจะบอกว่าเอ้ยถ้าผิดมันต้องมีคนรับโทษ
ครับ
แล้วก็เหมือนที่พี่ก๊อฟเคยพูดว่าหลายคนในประเทศเชื่อไปแล้วนะ
อืม
อืม
ว่ามีฮั้วจริงๆมีเส้นเงินจริงๆ
ครับ อืม
อืม
แต่กระทั่งเอกสารที่ออกไปหรือล็อต3ที่บอกว่าเรียกชื่อออกมาเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่มีจุดหลักสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศกำลังตั้งตารอคอย
ครับอันนี้เราก็บอกว่าเราทำหน้าที่สื่อนะคล้ายๆเป็นหมาเฝ้าบ้าน
ครับ ฮะ
ก็คือเราไปเห็นอะไรที่อาจจะมีช่องมีอะไรเนี่ยเราก็ตั้งข้อสังเกตเราไม่ได้บอกว่ามันอยากให้เป็นมวยล้มหรือไม่ล้มนะอันนี้ต้องเป็นไปตามหลักฐานเพียงแต่ว่าพอมันมีอย่างเงี้ยน่าจะมาอธิบายให้ชัดเจนว่าสรุปแล้วทำไมไม่ใส่มาตรา
ครับ
77 เข้าไป
เออ
หรือว่าจริงๆคุณไปใส่บางคนก็ช่วยบอกมาหรือ
ครับ
ฮะ
ไปใส่เฉพาะกลุ่มพรรคการเมืองนักการเมืองก็บอกมา
คือถ้าท่านใส่ท่านช่วยบอกมาแต่ตอนนี้เท่าที่เราเช็คแล้วก็บอกว่าเช็คกันหลายคน
ครับ ครับ ใช่ ครับ
เรายังไม่เจอเลข77ในเอกสารของท่านไหนเลย
ของ กกตเลยแต่คราวนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนั้นเนี่ยให้อยู่ในมือ
เนี่ย
DSI ไหมเรื่องของการฟอกเงินเพราะ
ครับ
ครับ
DSI เห็นว่าเล็งๆจะแจ้งข้อหาทางอาญาอยู่ตั้งนานแล้วนี่
เออ
ถ้าสมมุติว่ามีเส้นเงินเรื่องการฟอกเงินคุณก็ไปแจ้งอาญาไปเลย
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็จะเกิดปัญหาอีกว่าถ้าเผื่อกกต.เขาไม่ได้ชี้ในมุมนี้
อืม
ครับ
ในมุมของการสัญญาว่าจะให้เนี่ย DSI จะไป
จะไปทำได้อีกไหม
ดำเนินคดีฟอกเงิน ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันคือตอนที่เราไปดู ความผิดมูลฐาน
ครับ
ของกฎหมายฟอกเงินเนี่ยซึ่งมีตอนนี้มี28ฐานความผิดเนี่ยที่บอกว่ามีเรื่องการเลือกตั้งและเลือกสวด้วยเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เขียนว่าทั้งฉบับนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าความผิดตามกฎหมายเนี่ยทั้งฉบับไปเป็นความผิดมูลฐานฟอกเงินนะเฉพาะมาตรา77นะครับคือเขียนชัดเจนเลย
โอ้มาตราเดียวมาตราเดียวเลย
เขียนชัดเจนเลยครับ
โอ้
ถ้า
ต้นทางอ่ะกกต.ต้องมาก่อนไง
มันสะท้านตรงนี้นะ
ครับใช่ใช่
เออ
<coughs> เราคุยกันมาตั้งนาน แล้วก่อนหน้านี้บอกเดี๋ยว19พฤษภาคมก็จะได้เห็นว่าจะมีการออกหมายล็อตต่อไปไหมถ้าออกเนี่ยอาจจะเรียกว่าเขาเอาจริงเอาจังกัน
ครับ
ปรากฏทั้งหลายทั้งมวลที่พูดมาออกมาจริงแ
ครับ
ฮะ
ต่พอไปดูไส้ในเหมือนโฆษณาเป็นขนมปังไส้สตรอเบอรี่
ครับ
ตอนนี้แกะออกมามันเป็นขนมปังเปล่าอะฮะ
เออ เออ
มันเหมือนถ้าฟังพี่ก๊อฟพูดขออนุญาตท่านผู้ชมขออนุญาตพี่ก๊อฟด้วยเหมือนทุกอย่าง set zero กลับไปก่อนหน้านี้เลยอะ
นี่ไง
เออ
ตรงนี้แหละที่เราก็เลยต้องมาพูดคุยกันวันนี้
ฮะ
ว่าเอ๊ะตกลงจะไปยังไงต่อเรื่อง ล้มกระดานสวเนี่ยนะถ้าพูดกันตามตรง
ครับ
มันจะเป็นล้มสวแล้วมันเป็นมวยล้มหรือเปล่าหรือจะล้มได้จริงๆและกระบวนการเนี่ยเขาทำผิดขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้
แต่ถ้าเกิด
เออ
ก็ต้องบอกด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดบอกว่าล็อตแรกกับล็อต2 อาจอย่างที่บอกไปล็อต2อาจจะยังไม่เห็นหนังสือแต่ไปดูล็อตแรกกับล็อต3ก็แล้วกันยังไงก็ตามหนังสืออาจจะเรียกว่าเบาไม่มีมาตรา77แต่อย่างน้อยก็เรียกว่ามีคนที่จะโดนเรียกให้ข้อมูลเพิ่มอีกไม่ใช่เหรอพี่ก๊อฟ
ครับ ใช่ครับมีครับก็คือตอนนี้เขาก็มีการส่งสัญญาณมาแล้วล่ะ
อืม ครับ
แต่ก็จะมีการเปลี่ยนวิธีการอย่างที่บอกว่าไม่ได้ไปทำเป็นฮือฮา
อืม
ไม่ได้ซองใสเอาสื่อ
เงียบเงียบ เงียบเงียบมากขึ้น
แล้วก็เขาก็เลี่ยงที่จะออกล็อตใหญ่
ไปกันเป็นทีม ครับ
ทีเดียวเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกหรือทำให้เป็นข่าวใหญ่นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ก็เหมือนทยอยวันละ20
ฮะ
30แล้วก็ทยอยกันเข้ามาให้การ
ครับ
อืม
นะครับก็ว่ากันไปตามระบบนั้น
ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกครับว่ามันมีสัญญาณที่เราก็เลยสงสัยนะครับก็คือว่าอยู่ๆก็มีการขยับของอดีตกรรมการคดีพิเศษ
ครับ
นะฮะ
อดีตนะอดีต
ใช่เป็นอดีตนะครับคือเคยเป็นกรรมการคดีพิเศษ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนหน่วยงานความมั่นคงซึ่งคนเนี้ย จะบอกว่าอยู่สายอนุรักษ์นิยม
อืม
ก็พูดได้
ครับ
นะครับเราก็เลยเนี่ยทำเป็นกราฟิกคำพูดมาครับเดี๋ยวมาดูนะครับคืออยู่ๆก็มีการแสดงความเห็นขึ้นมานะเป็นวงในนะครับ
ฮะ
ฮะ
บอกว่าผมไม่เคยเห็นว่าคดีพิเศษคดีใดริเริ่มโดยกรรมการ DSI เองคือกรรมการคดีพิเศษนะครับ
อืม
อ๋อ
จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องไปสืบสวนมาก่อน
ครับ
นะฮะสืบสวนมาก่อนแล้วเห็นว่าคดีมีมูลถึงจะเสนอกรรมการคดีพิเศษ
อืม
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้ผมก็ขอแย้งท่านนิดหนึ่งก็คือว่ามันมีอยู่แหละว่าเขามีการไปแก้ไขกฎหมายว่า
ครับ
อธิบดี DSI นะถ้าเห็นหรือความปรากฏต่อตัวอธิบดีเนี่ยสามารถสั่งได้ก็
รับได้
นำ
คือ
รับได้
เข้า
นำเข้าได้
จำได้ฮะ
อ่า
แต่ก็นั่นแหละมันก็ต้องมีการริเริ่มนะฮะ
ครับ
และที่สำคัญเลยที่เป็นไฮไลท์เลยบอกว่า ตั้งแต่ตอนเขาดำรงตำแหน่งเนี่ยท่านเนี้ยนะบอกว่าไม่เคยพบว่า DSI เป็นฝ่ายริเริ่มส่งเรื่องให้องค์กรนอกเขตอำนาจของตัวเอง
ฮะ
อ๋อ
ในกรณีนี้คือกกต.
ครับ
ไปดำเนินการ
อืม
คือต้องเป็นฝ่ายรับเพราะว่าตัวเองไม่ได้รับผิดชอบกฎหมายนั้น
คือ
อ๋อ
เหมือนที่เวลาเราดูข่าวผมเวลาถอดความรู้สึกท่านความคิดท่านก็คือ
ครับ
ตำรวจไปทำคดีแล้วอุ้ยอันนี้ความเสียหายเป็นวงกว้างสังคมให้ความสนใจ
อืม ผู้มีอิทธิพล
หรือความเป็นผู้อิทธิพลเกี่ยวพันกับทางการเมือง
อืม ครับ ครับ
ความเสียหายเกิน300ล้าน
อืม
มันก็จะเป็นข่าวก่อน
ใช่
แล้วก็จะมีคนไปถาม DSI ว่ารับไหมรับไหมคดีนี้
อา <chuckles> ครับ
ท่านก็บอกว่านี่เมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้
อืม
อา
อาจจะเป็นตำรวจทำเป็นฝ่ายอะไรก็ทำก็ตามแต่
ครับ
ครับ
มันจะเห็นข้อมูลมีความเชื่อมโยงแล้วก็อ๋อ
ครับ
ค่อยมาถาม
อันนี้เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษได้
อืม
ก็จะไปยื่นหรือบางคนก็บอกเดี๋ยวขอไปยื่นตรงกับ
อืม
DSI เลยเพราะเขาเองก็คิดว่ามันเป็นคดีพิเศษได้
ครับ
เออ
แต่ท่านบอกไม่เคยเจอ DSI อยู่ๆก็มาขอ
เริ่มก่อน
เออ
เริ่มทำเองแบบนี้อันนี้ในมุมท่านนะ
แต่ถ้าสมมุติเราแย้งท่านนี้เนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้คุณทวีก็เคยพูดคุณภูมิธรรมก็เคยพูดว่ากระบวนการที่ DSI เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยจริงๆกกต.ส่งหนังสือเชิญมาเองตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับก็คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวเรื่องถ้ายังจำกันได้
เออ
ฮะ
หลังจากประกาศรับรองคือจริงๆตอนนั้นมันก็มีการวิจารณ์กันมาก
ครับ
นะฮะตอนที่ระหว่างการประกาศรับรองนี่แหละ แรงกดดันก็สูงว่าต้องตรวจสอบเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยไปตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนนี่แหละขึ้นมานะ
ครับ
อืม
ฮะแล้วก็ดึงหน่วยงานต่างๆเข้ามาตอนนั้นเราก็เสนอเป็นข่าว
ใช่หนังสือของกกต.เชิญไปเองแต่ตอนหลังกกต.ก็เหมือนจะงงเองเอ้ยผมเชิญตั้งแต่เมื่อไหร่พอไปเปิดหนังสือมาเอาท่านเชิญเข้ามาเองนะ
นะครับ ใช่ <chuckles> ใช่ อืม
เออแล้วพอเขาทำแบบจริงจัง
ครับ
ก็
ท่านงงว่ามาได้อย่างไร
แต่คราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นที่ทำไมถึงออกมาช่วงนี้
อืม นี่
ใช่ไหม
อันนี้ที่เราจับ สัญญาณว่าเอ๊ะกำลังจะมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะมีการตกลงอะไรกันได้บางอย่าง
ฮะ
แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าการปรับครม.
อืม
หรือเปล่า
ครับ
ครับ
ก็คือฝ่ายหนึ่งเนี่ยฝ่ายที่รุกไล่อยู่ทุกวันนี้
ครับ
ตอนนี้เริ่มได้ผลแล้วก็เลยผ่อนคันเร่ง
อ๋
ผ่อนคันเร่ง
ลง
อ
แล้วก็บอกว่าคุณไปทำตามนี้สิคุณยอมตามนี้สิก็น่าจะ
ครับ
อ๋อ
ได้โอเคก็เดี๋ยวมาพบกันครึ่งทางหรือเปล่า
ฮะ
อ๋อ
อันนี้ในทางการเมืองเราไม่ได้บอกว่าทางเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะฮะท่านก็คงทำคดีของท่านไปแต่ในทางการเมืองมันมองได้แบบนี้
ครับ
ครับ
เอ๊ะ ไหนบอกว่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะถามแบบลอยๆก็แล้วกันเพราะหลายท่านก็บอกว่าไม่ได้หรอกหน่วยงานนั้นองค์กรนี้สั่งไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดสั่งไม่ได้อะไรไม่ได้คดีมันต้องเดินต่อไปทำไมมันผ่อนคันเร่งได้อะ
ครับ
เนี่ยแหละ
ก็นี่นะฮะเมื่อกี้ผมก็คุยกับที่ผมบอกเนี่ยนะฮะท่านนักกฎหมายและท่านอัยการที่ทำงานองค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามองตามแบบที่เขาร่ำเรียนมาเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยจงใจตั้งข้อหาอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้มีทางหนีได้ทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
อืม
คือคดีทำแต่ว่าก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วอย่างที่บอกว่างานเนี้ยถ้ามีการแจ้งข้อหาเท่านี้จริงๆนะ
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับ
และสุดท้ายการเมืองเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรกันต่อเนี่ยก็วินวิน
วินวิน
คือเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครผิด
โอ้โฮ
ถูกไหมครับก็คือฝ่าย DSI ก็ยังไม่ได้ออกหมายฟอกเงิน
ใช่
ครับ
ยังไม่ได้ทำข้ามขั้นตอนอะไรนี่
อาญายังไม่มีเลยนะ
ฮะ
ก็เพราะว่าทางกกต.เขาก็ไม่ได้แจ้งข้อหานั้นแล้วให้ผมทำอะไรต่อ
ครับ
อืม
ทางกกต.ก็ไม่ได้ดำเนินคดีแบบจัดหนัก
ครับ
เรื่องอะไรก็เดี๋ยวส่ง คณะกรรมการชุดใหญ่ก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะอาจจะยกบ้างโดนบ้างบางส่วนนะฮะส่วนเรื่องเส้นทางเงินที่จะฟ้องกลับเขาก็ไม่มีนี่ก็ผมก็ไม่ได้แจ้งข้อหานี้ซะหน่อย
ครับ เออ
ผมนึกถึงที่วันก่อนพี่ก๊อฟมาแล้วก็ที่บอกไปคุยกับคุณศักดานพสิทธิ์อ่ะ
วินวิน
ครับ
เหมือนเล่นกันใหญ่เอาไว้ก่อน
อืม
คือถ้าเป็นลิเกคือออกแขกกันแบบโอ้โหอลังการงานสร้าง
เผื่อต่อเผื่อต่อ
ครับ
ครับ
เปิดเรื่องมาคือเรียกมาคุยกันให้จบกันดีกว่าทางการเมือง
นั่นนะสิฮะ